สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดมาแล้วค่ะ คิดถึงจุงเบย คลิปนี้แอดจะมาเล่าข่าวที่แว่วๆว่าน้องลิซ่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับแบรนด์ C และตารางบินของน้องที่มีประเทศเพิ่มมาอีกหนึ่ง และเช่นเคยหากใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอด ฟังแล้วถูกจริตก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องพวกเราไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดและทีมงานท้ายคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาโซเชียลฮือฮาไม่น้อยเลยนะคะ ที่เมื่อวานนี้น้องลิสมาลง IG Story กับภาพถ่ายเซลฟี่ที่หวานแหววแต่แอบแซ่บเบาๆ ความถือกระเป๋าสีชมพูดำก็มา ความที่ว่าอีโมจิหัวใจ BLACKPINK ก็มี แต่ที่ทำเอาทุกคนต้องจับตามองกันเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือกระเป๋าถือสีสวยที่ลิซ่าคล้องแขนนั่นแหละค่ะ เพราะมันคือ Hermes Birkin หนึ่งในสุดยอดกระเป๋าในฝันของสาวๆทุกคน ด้วยดีไซน์ที่หรูหราคลาสสิก เครื่องหนังพรีเมียมที่มีชื่อเสียง บ่งบอกได้ถึงฐานะในปัจจุบันเป็นอย่างดี เพราะราคานั้นสนนอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 บาทก็แค่ 6 หลักเบาๆเท่านั้นเองค่ะ ก็เซอร์ไพรส์กันไปเลยนะคะที่น้องลิซ่าโพสต์ภาพกระเป๋า Hermes แบบนี้ลง IG เพราะอย่างที่รู้กันว่าช่วงหลังๆน้องมักจะลงรูปกระเป๋าเฉพาะในเครือ LVMH แต่นี่ชีน้องเล่นข้ามเครือกันเลยทีเดียวโอ้โหปังมากอิสระเวอร์ มันจะเลิศเกินไปไหมเธอต้องบอกงี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าก็เคยสะพายกระเป๋าแบรนด์นี้ก่อนที่จะมาเป็น GBA Series แล้วนะคะ เฮ้ย แบบนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะ ทั้งที่แบรนด์ C เพิ่งจะปล่อยกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ออกมาแท้ๆ แต่ไม่มีการโปรโมทลงใน IG ลิซ่าเลย ปกติมันจะต้องมีโปรโมทตลอดเลยนะ ยังไงเซหรือว่าสัญญากับแบรนด์ C จะหมดแล้วจริงๆ ตามที่พวกเราสงสัยกัน แล้วยิ่งงานที่ Paris Fashion Week 2024 ก็มีตารางโชว์ของ Hermes ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมนี้ด้วยนะคะ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์จากประธานบอสเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆ มารอลุ้นไปด้วยกันกับแอดนะคะ ซึ่งการที่น้องลิสเซลฟี่ถือ Birkin ลงรูป IG ครั้งนี้ ก็ฮือฮากระเทือนไปทางฝั่งกูรูสายแฟร์กันเลยทีเดียวค่ะ โดยเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ก็ได้โพสต์เรื่องนี้ว่ากระเป๋า Hermes รุ่น Birkin แบบ Two Tone ที่สั่งทำเป็นพิเศษ คือสี Rose Sakura and Noir สำหรับลูกค้าระดับ Super Very VIP เท่านั้น ด้วยความที่เป็นกระเป๋า Custom Bag จึงมีการประเมินราคาอยู่ที่ราวใบละ 1.2 ถึง 1.4 ล้านบาทไทยเลยทีเดียว อ่ะ ก็คือเลิศค่ะ ตัวแม่สั่งทำไปพิเศษกันไปเลย งามชาม ความเป็นลูกค้าระดับ Super Very VIP ทำถึงมากบอสลิสเลือกของได้สมฐานะที่สุดเลยค่ะ มาต่อกันที่ flight บินของน้องลิสที่ถูกปล่อยออกมาว่าโซลแบงคอกสิงคโปร์ค่ะ เอ๊ะ นี่น้องลิซ่ากับเราจะไปทำอะไรที่สิงคโปร์คะเนี่ย ถ้าให้แอดเดานะ ที่สิงคโปร์กำลังจะมีคอนเสิร์ตแม่เทเลอร์สวิฟต์ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งน้องลิสอาจจะไปเข้าชมคอนของแม่เทก็เป็นได้ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องงานของบริษัท LLOUD เองหรือเปล่า เพราะดูจากการโปรโมตตอนเปิดค่ายบอสลิสเลือกโปรโมทหลักๆ อยู่ 3 ประเทศคือประเทศไทย อเมริกาและสิงคโปร์นะคะ ก็อาจจะเป็นได้ว่าบอสอาจจะมีงานสัมภาษณ์เกี่ยวกับค่ายของตัวเองที่สิงคโปร์หรือเปล่า โอ้โห มีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกวัน ฉัน happy ตรงนี้ ยังไงพวกเรารอติดตามกันได้เลย เพราะบอสของพวกเรานะชอบเซอร์ไพรส์ต้องมีอะไรมาให้ตกใจใจฟูกันอีกแน่ๆค่ะ เพื่อนๆกดติดตามช่องและกดกระดิ่งช่องของเราไว้นะ ถ้ามีอะไรอัปเดตจากบอสแอร์จะรีบมารายงานให้เพื่อนได้รับชมกันแน่นอนค่ะยาฮู สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เม้นมาคุยกันได้เลย คิดว่าทำไมน้องลิสถึงถ่าย Hermes ลง IG แล้วน้องลิสบินไปสิงคโปร์เพื่อทำอะไร ก็เม้นมาเมาส์คุยกับแอดและเพื่อนๆในช่องได้เลย แล้วแอดจะตามไปอ่านทุกเม้นเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอให้เพื่อนๆสนุก enjoy ไปกับการรับชมคลิปช่องของเรา LISA yaah very VIP รักรักรักทานข้าวเที่ยงให้อร่อยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.